สวัสดีครับ ผมนายธนาเข็มเจริญ ตำแหน่ง Senior Expert Service ประจำทูเฟียสาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ Live Demo ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ iPad Gen 10 อย่างน้อย 3 หัวข้อให้น่าสนใจและเห็นภาพครับ คุณเฟยสวัสดีครับ ผมสเฟียเบนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับอีกหนึ่ง Product ดีๆนะครับ นั่นก็คือ iPad Gen 10 นั่นเองครับผมว่ามีจุดเด่นใดๆที่น่าสนใจบ้าง มาชมกันเลยครับ iPad Gen 10 นะครับโฉมใหม่นะครับ นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในการดีไซน์นะครับครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะครับของ iPad รุ่นประหยัดรุ่นนี้นะครับ โดยคราวนี้นะครับจะมาให้สีสันนะครับ ที่สดใสนะครับ ต่างจากที่ผ่านมานะครับ โดยมีสีฟ้า สีเงิน สีชมพู และสีเหลืองครับ ไม่มีสีดำหรือสีเทานะครับ ส่วนการดีไซน์นะครับตัวเครื่องก็ถูกยกเครื่องใหม่นะครับ ให้เหมือนกับ iPad Air 5 นะครับ โดยเป็นขอบสันแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ขอบจอบางลงนะครับ มุมจอโค้งมนนะครับ ย้าย Touch ID นะครับมาอยู่ด้านบนนะครับ ปุ่ม Power นะครับ และ เปลี่ยนไปใช้เป็นพอร์ต USB-C นะครับ ที่จะเหมือนกับ iPad รุ่นอื่นๆนะครับ ที่วางจำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอใหม่นะครับ Liquid Retina นะครับ iPad Gen 10 นะครับมีหน้าจอขนาด 10.9 นิ้วนะครับ นับว่าใหญ่ขึ้นพอสมควรนะครับ เพื่อเทียบกับ รุ่นที่ แล้วๆมานะครับ ซึ่งที่น่าสนใจนะครับคือนอกจากจอจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ยังเป็น Liquid Retina เหมือน iPad Air iPad mini แล้วก็ iPad Pro 11 นิ้วด้วยนะครับ หน้าจอของ iPad Gen 10 นะครับ ยังไม่ใช่หน้าจอ Fully Laminate นะครับ ทำให้กระจกนะครับกับตัวจอนะครับ มีช่องว่างเล็กน้อย ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายนะครับ เมื่อใช้งานกับ Apple Pencil นะครับ ส่วนกระจกนะครับยังไม่ได้เคลือบสารกันแสงสะท้อนนะครับ จึงเกิดเงาบนหน้าจอได้อีกด้วยครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ USB-C นะครับ ถ่ายโอนข้อมูลไฟล์ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้นะครับน่าสนใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างของ iPad Gen 10 นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning นะครับมาเป็นพอร์ต USB-C นะครับ ทำให้โอกาสถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็น่าจะทำให้ชาร์จไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้คู่กับอะแดปเตอร์ชาร์จ 20 วัตต์นะครับ ซึ่งมาให้เหมือนกับ Gen 9 นะครับ ส่วนเรื่องความอึดของแบตเตอรี่นะครับ ทาง Apple นะครับยังไม่ได้เปิดเผยนะครับรายละเอียดที่แน่ชัดออกมานะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของชิปเซตตัวใหม่นะครับ พร้อม 5G นะครับ แล้วก็ Wi-Fi 6 นะครับ iPad Gen 10 อัปเกรดไปใช้ชิปเซต A14 Bionic นะครับ รุ่นเดียวกับการใช้ใน iPhone 12 Series นะครับ แล้วก็ iPad Air Gen 4 นะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้ iPad Gen 10 มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นพอสมควรแล้วนะครับ ยังรองรับ 5G นะครับสำหรับรุ่น Cellular นะครับ แล้วก็ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.2 อีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับจุดเด่นนะครับที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมสเปียร์เบนได้ที่ ทูสเปียสาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ครับ สำหรับวันนี้ผมสเปียร์เบนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ